สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
นี่ มาดูมาดู สิ่งที่ดาด้าอยากกิน
อะไร
นี่เห็นไหมป้ายน่ะ
ขาหมู
ขาหมูสูตรสวิตด้วยนะวงเล็บวงเล็บ
โอ้โหสุดสวิตเลยเหรอ
เพิ่งเคยรู้ว่าขาหมูมีสูตร้สวิตเซอร์แลนด์ด้วยเหรอ
โอ อืม
นะ
เออนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ
มาให้น้องเฟื่องน้องปานนะได้ โอ้
คุณแม่
มีขนมมันนี่
ซูซาน่า
ซูซานา from ประเทศอะไร
อืม
ขนมอะไรนะ
ประเทศอะไรวะ
อิตาลี
เฮ้ยขนมดอกดิน
เออ
จากอิตาลีนะฮะเฮ้ย
อ่าไหนไหนขนมดอกดินไหน
โอ
จ้
้
ขนมดอกดินเป็นอย่างนี้นี่เอง
า
นี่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 
เออ
อ๋อ
ดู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 
จากที่เราเคยเห็น
แต่ดอกดิน
ดอกดินนะฮะแต่ว่านี่คือเป็นขนมเลยนะฮะ
อืม
เออ
เรานึกว่าแต่ใส่ดอกอัญชันนะเมื่อกี้น่ะ
มันจะสีเข้มกว่า
เหมือนเหมือน เหมือนไหมเหมือนค่อย
อุ้ยทำไมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขากลิ่น
มันมัน
เอาเลย
ดูน่ากินเนาะ
สีใกล้เคียงอัญชันแต่ว่าสีมันจะเข้มกว่าสวยกว่าเนาะ
เออนะขึ้นจมูกเลย
เออ
อ่ะป้าไทยบ้านไหนบอกซื้อปลา
ขนมดอกดิน
ซื้อแล้วก็จดสั่งไปแล้วเออ
บอกไปเลือกปลาไหม
ไม่ต้องเลือกปล่อยเขา
อืม
<laughs> ไงก็ได้
ไม่เราจะได้ดูไงเลือกได้เลือกได้
อ่า อ่าไป
อ่ะไปไป
ดูปลาก็ได้งั้นน่ะ
ไปเลือกก็ได้ไป
อ่ะ
เออมันจะถึงไปมาตียังไง
ไปเลือกปลากันนะคะสิ
ปลาเก๋า
โอ้โห
อันนี้ก็พิเศษนะฮะของป้านะครับ
โอ้โห
สั่งป้าพาวไป
นี่ค่ะ
เออ
โอ้นี่ค่ะ
เนื้อหมู
ยำลงยำแหนมอะไรกากหมูก็มีอันนี้ทอดเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทำเอง
อืม
กากหมูก็ก็ทำเอง
อ่าปลา
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูนะฮะอาหารตาม
นี่ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอ
มีร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกค่ะแล้วแต่น้ำหนักตัวเล็กตัวใหญ่
สั่ง สารพัดอย่างเลยมีครบหมดเลยนะ
อ๋อ
เอาตำไทย
อันนี้รู้อันนี้รู้เลยว่าร้อยหกเนี่ย
เอาตัวเอาตัวที่ใหญ่เลยเอาตัวที่ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะ
ขาหมูนะ
จ้า
อืมอ่ะจัดไป ป้าแตน
นี่ค่ะ เอาเพชรที่บอกเลย
อืม
มอเพชรปานกลางเล็กหน่อย
นะ
อืม
ตัวใหญ่ที่สุดนะคะคุณแม่สุซาน่าจ๋า
อืมอายาสุด
เลือกตัวใหญ่สุดอ่ะ
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะเลือกเท่าไหร่
ร้อยหกสิบบอก
ร้อยห้าร้อยหกร้อยหกสิบ
อ๋
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบอุ้ย
ร้อยห้าสิบโอ
ถือ้ว่าแบบถูกอยู่นะ
อโอเคเลย
อืม
เออ แดดแรงอุ้ย
อืมอะไร
ปลานี้ตัวใหญ่เนาะเขาขายหรือเปล่าปลานี้น่ะ
นะฮะ
ไหน
ปลานี้ก็เอาบาร์โค้ดไปฮะ
ปลาเนี้ย
อันนี้สองพันห้าค่ะ
เอาสองพันห้าพี่แอน
โอ้เขาขายสองพันห้า เหลือแค่หมูก็ทำเอง
สูตรคีโตนะคะพี่เรามามากินแล้วไม่อ้วน
เออ
เออ
อ๋อ
ไม่อ้วนเสือ
คิดรวมกันเลยพี่
กินแล้วไม่อ้วน
ถุงใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะอันเล็กอันละยี่สิบสามอันห้าสิบ
อ๋อนะอันใหญ่หนึ่งร้อยนะอันเล็กยี่สิบบาท
อืม
อุ้ยมีส้มตำด้วย
ปลาเผาด้วยจ้ะ
โอ้
ปลาเผา
ยมีส้มตำด้วยทีนี้ตำทุกอย่างเลยตำมะเมตำตำหอย ไปเดี๋ยวเราไป
ขาหมูนี่นะสิไป
ไปโลตัสไหม ไป
โอ้นี่มาพานด้วยนะฮะคุณผู้ชม มีทุกอย่างเลยนะฮะชื่อร้านอะไรนะเรามาหลายครั้งแต่เราไม่เคยจำร้านเลยนะ
อืม แม่ลาวัน
ร้านแม่ลาวัน
แม่ลาวันอยู่
อยู่ตรงข้าม
โลตัส
กับโลตัส
โลตัสบ้านม่วง
เรามากับพี่นุวัฒน์บ่อยมากแต่ไม่รู้ชื่อร้าน
บ้านม่วง
อืม
อาจ้า
ข้างในมีห้องแอร์บริการด้วย
อืมมีที่นั่งห้องแอร์ด้วย
ใช่
โอ้ อ่าถ้าใครมาหน้าหนาวก็ต้องนั่งข้างนอกเนาะตากแดด
อืม
อืม อ๋อข้าวได้แล้วเหรออุ้ยไวมากเลย
ฮะจริงเหรอ
โอ้โห
นั่นไง
ข้าวใคร
ใช่ใช่ของใครไหมเนี่ย นะ
โอ้ของแอนได้ไวจัง อ่ะเดี๋ยวเราไปโลตัสสักหน่อยไหม
ไป ไป
เออ
เดี๋ยวพี่เอาไปรวมกับ
เดี๋ยวเราค่อยมาออกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะแล้วก็จ่ายตังค์
ฮะ เออ
ก็ขอบคุณแม่เสือสมาเนาะ
โอ้
ดูดิ
โอ้เสือ
ยี่สิบเอ็ดบาทเอง
เอาสิ
โอ้ยครัวซอง ยี่สิบเก้าบาท
เสือเสือถือไปเหลืองตลอดเลยนะเสือ
เดี๋ยวเห็นแล้วมันตื่นเต้น
อืม
ไปเหลืองนะทุกคน
จะเอาอะไรอ่ะไม่เอาเหรอไม่เอา
เอาเสือไม่เอาเหรอ
ไม่เอาดีเราเข้ามาไม่มีเพลงฮ่าฮ่าถูกใจ เดี๋ยวไปหาซื้อของตรงนี้ดีก่อนพี่แอนของพี่แอนได้แล้วเหรอ นะคะสิเราไปหาซื้อของใช้นะ อืม ตึ๊ดตึ๊ดเออ ตกใจ หา ของใช้ก่อนนะคะสิ โอ้เราซื้อของ มาซื้อของใช้นะคะสิ หาของใช้ไม่มี โอ้โหนี่ค่ะ น้ำตาลทรายเอาไปห่อข้าวต้มมัด สบู่ กะทิเราอยู่ตรงไหนเนาะ กะทิกะทิ ตึกตึกมองหา กะทิกะทิ อ่ะหากะทิไม่เจอ ทำไมหาของยากขนาดนี้ อืมนะคะของ น้ำตาล อือ นี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเอานี่ นี่ สบู่ นะคะตี ทำหากะทิไม่เจอ กะทิอยู่ตรงไหน โอ้ ทำไมกะทิอันนี้มันแพงจัง ชาวเกาะเป็นร้อยเลยเหรอว้า ร้อยยี่สิบแปดบาท ไม่เอาแพงเกินไป เอาอร่อยดีก็ได้ อร่อยดีนะคะปี อร่อยอร่อยดี แม่ลำบากขนาดไหน
โอ้ยดูนะหอก
ทำขนมให้ทุกคนกินเนี่ย
ไอ้นมแล้วคุณผู้ชม
อ่า อ่าฮะ
ใจจริงแล้วอยากกินแลคตาซอยแต่เขาไม่จัดรายการ ไม่ได้จัดโปร
อ่าตีนี่นะคะมีเสียง โดนตีอีกนะฮะ อ่านี่นะคะสิ โอ้โหโหอะไรอีกมาม่า ต้มยำกุ้ง ต้มยำไก่
มันอยู่นอกในละอ่าน
ตรงนี้แหละ
อะไรเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
รสดีอยู่ตรงนู้น
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
เครื่องปรุง
ไม่นั่นไงผงซุปน่ะ
มันมีหลายจุดนะเขา
ทำไมอ่ะ
มันเคยอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้วางตรงนี้
แล้วไม่เอาอ่ะ
มันไม่มี
อ่ะ ตามหานะคะ เอฟ ซี
มันมีไป
หาซื้อของ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
รสดีผงซุปโนเปีย ไปไป